ต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานประกาศเกียรติคุณ MDP ประจำปี 2559 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท Join&Coin คอร์ปอเรชั่นจำกัด ดร.สมชาย หัชลีลหา
ครับและปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 ของงานครบรอบ ซึ่งพร้อมกันนั้นบริษัทก็ได้สร้างสิ่งที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือ กับคู่ค้ามากมาย
การเจริญเติบโตของบริษัทนั้นมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะสวนทางกับ ภาวะที่ซบเซาทางเศรษฐกิจ ก็เป็นการบ่งชี้ให้เห็นถึงความสามารถของผู้บริหารในการนำพา บริษัทนะฮะ ไปสู่อนาคต
หากวันนั้น ฉัน ยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดายณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใส สวยเพลินเจิดประกายฉันพร้อมโดยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่ หยุดยั้ง
วันนี้ดิฉันภูมิใจกับนวัตกรรม รถ M Shop หรือเรียกว่ารถติดล้อ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลสาขามากแค่ไหน แต่ถ้ามีรถตรงนี้สามารถเข้าไปถึงบ้านคุณได้ทันที ไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนคะ
ความอัศจรรย์เกิดขึ้นกับครอบครัวเราค่ะ มีรายได้จากเครือข่ายผู้บริโภคซ้ายขวา มากกว่า 100,000 บาทค่ะ1 ปีที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กลับมีรายได้ มันเกิดขึ้นมาจากอะไร มันคือ passive income ใช่ไหม มันคือรายได้ที่เราไม่ต้องทำหยุดทำเป็นปีแต่ก็มีรายได้เป็นแสน มันทำให้ครอบครัวของเราเกิดความสงสัย จึงไปเรียนรู้พัฒนาและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
ดิฉันตัดสินใจทำธุรกิจ Join Coin เพราะว่าหนึ่งลงทุนครั้งเดียว ลงทุ แค่หลักพันหลักหมื่นแต่ดิฉันสามารถที่จะสร้างเงินล้านได้
ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียงได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสาย ไม่อยากจะแย่งใคร
Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are hearts beat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm wrestling with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel.
เรียนรู้ระบบของบริษัทไม่ว่าจะเป็นระบบ e-wallet JC Commerce แล้วผมใช้เวลาแค่1ปีนะครับหลังจากนั้น ในการมีเงินสดในบัญชี 1 ล้านบาทตอนอายุ 21 ปีครับ
การลงทุนครั้งเดียวที่ไม่ถึงหมื่น ตอนนี้ดิฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงิน
คนที่มาที่นี่มีสองคนหนึ่งมาดูเขารวยสองมารวยเขาดูจะเอาข้อไหน เลือกเอา
วันนี้ถ้าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเราไม่ได้สร้างเครือข่าย เราไม่มีเครือข่ายของคนที่อยู่ข้างล่าง ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายที่เข้ามาเป็นนักขาย หรือการที่ทำให้เขา ไปบริโภคหรือไปกระจายไปทำธุรกิจแล้วมีผลตอบแทนกลับมาหาเรา นั่นเขาเรียกว่าระบบแฟรนไชส์แต่ที่นี่เป็นแฟรนไชส์ที่มากกว่าแฟรนไชส์เหนือแฟรนไชส์เพราะที่นี่ออกแบบระบบให้คุณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ ไม่ได้ทำให้ท่านแค่ซื้อแฟรนไชส์ไป วันนี้ระบบที่ออกแบบมาท่านสามารถใช้องค์ประกอบไม่ว่าตัวท่าน ถ้ามีความฝันมีความเข้าใจและอยากได้ทำครับ ส่วนจะสำเร็จไม่สำเร็จอีกสององค์ประกอบใช้เครื่องมือเป็นไหม กับมีทีมไหมทีมแข็งแกร่งไหม สิ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า3ปัจจัยที่ทำให้ท่านสำเร็จ จะถูก support และเติมเต็ม ถ้าไม่มี3สิ่งนี้ สำคัญที่สุดคือความเชื่อครับ วันนี้ถามว่าเชื่ออะไร แน่นอนท่านต้องเชื่อตัวเองก่อนแต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านต้องเชื่อผมครับ ผมเชื่อ ผมจึงสร้าง ผมเชื่อว่าระบบที่ผมสร้างจะทำให้คนสามารถกินดีอยู่ดี สร้างอาชีพให้คนร่ำรวยได้ ทำไมผมเชื่อและท่านต้องเชื่อผม เพราะผมตั้งใจ
โอ้ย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  ไป อ่ะขอหัวใจแลกเบอร์โทรกับหญิงลีจ้า แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีดมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไรเอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ขอเสียงคนมีหัวใจดังๆได้ไหมคะ มาช่วยกันร้องดังๆเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าอะไร ว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรงเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้สองท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย ชูมือแล้วหมุนไปด้วยกันค่ะ